รุ่งรสนะครับ เป็นผู้สมัครพรรคประชาธิปัตย์เขต2อำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานี ซึ่งมีพื้นที่ทั้งหมด10ตำบลด้วยกัน นี่คือหนึ่งในตำบล1ใน10ตำบลที่ป้ายผมถูกทำลายแต่ทั้งที่พรุ่งนี้จะเป็นวันที่จับเบอร์เลือกตั้งแล้วว่าเราจะได้เบอร์อะไรที่เราจะสมัครพรุ่งนี้ แต่ป้ายผมถูกทำลายไปแล้ว ไม่ต่ำกว่า10ไม่ต่ำกว่า10ป้ายณเวลานี้นะครับ ที่ผมเช็คดูทั้งหมดเนี่ยที่เกิดขึ้นเนี่ยมีป้ายของผมพรรคประชาธิปัตย์ของคิวเขต2เพียงคนเดียวที่ถูกทำลายป้าย ก็อยากจะฟ้องสื่อนะครับ ให้สื่อช่วยประชาสัมพันธ์ว่าเรื่องอย่างนี้ไม่สมควรเกิดขึ้นมาแล้ว ในสังคมที่เราทำการเมืองสมัยใหม่ การเมืองที่ไม่มีความขัดแย้ง เราก้าวข้ามความขัดแย้งแล้ว แต่ทำไมต้องมาจงใจทำลายป้ายหาเสียงของผมแต่เพียงผู้เดียวนะครับ ผมฝากสื่อช่วยประชาสัมพันธ์ให้กับผมด้วยนะครับ
ครับ แล้วตรงนี้จะดำเนินการไงต่อไปฮะ จะมีการไปแจ้งความอะไรไหมฮะ
คืออย่างนี้ ผมเองเนี่ยผมได้ไปที่สภ.เมืองปทุมธานีนะครับ ไปคุยกับทางตำรวจนะครับตำรวจก็หวังดีกับผมนะบอกว่าเดี๋ยวส่งสายตรวจ20ทั้งสายตรวจมอเตอร์ไซค์กลางคืนเนี่ยมาดูเพราะเหตุที่เกิดกลางคืนแน่นอน แล้วเปิดตรงนี้มันไม่มีกล้อง นะครับตำรวจมาไล่ดูกล้องแล้วปรากฏว่าไม่มีกล้องเลยที่ดูว่าใครเป็นคนทำ นะครับก็เลยตรงนี้ ก็เลยต้องฝากสื่อนะครับ ฝั่งนี้ไม่มีนะครับฝั่งนู้นอาจจะมีมันไปไม่ถึงครับฝั่งนู้นไปไม่ถึงห้องอยู่คนละฝั่งแต่ฝั่งนี้ไม่มีกล้องปรากฏเลยนะครับตำรวจมาเช็คให้เรียบร้อยแล้วผมก็ฝากท่านผู้กำกับว่ายังไงส่งสายตรวจทั้งมอเตอร์ไซค์ ทั้งสายตรวจ20เนี่ยดูนิดนึง นะครับพรุ่งนี้จะมีการจับเบอร์แล้ว
ครับ
เหตุการณ์นี้ต้องไม่เกิดขึ้นกับพรรคใดพรรคหนึ่งอีก
ครับ
นะครับผมไม่ทราบว่าคนที่ทำ ผมไม่อยากไปใส่ร้ายว่าเป็นคู่แข่งผมแต่อาจเป็นพวกวัยรุ่นคึกคะนอง หรือพวกที่ไม่พอใจอะไรพรรคผมหรือเปล่าผมไม่ทราบนะเพราะผมโดนอยู่พรรคเดียวนะครับก็ฝากสื่อนะครับช่วยประชาสัมพันธ์นะครับบอกกล่าวไปยังพี่น้องประชาชนนะครับผม อยากจะขอเขาเรียกว่าไงฮะอยากจะขอความเห็นใจจากพี่น้องประชาชนนะครับเราทำการเมืองสุจริต นะครับด้วยเฉพาะที่เชื่อที่บอกชัดอยู่แล้วว่าปทุมธานีจะรุ่งเรืองบ้านเมืองต้องสุจริตนะครับเราทำการเมืองสีขาวนะครับทำการเมืองที่ไม่มีบ้านใหญ่ไม่มีบ้านใหม่ไม่มีบ้านอะไรทั้งสิ้นเรามีแต่บ้านของพี่น้องประชาชนคนปทุมธานีครับก็ขอขอบคุณ สื่อมากครับที่วันนี้นะครับได้มีโอกาส มาเผยแผ่ประชาสัมพันธ์เรื่องนี้ที่เกิดขึ้นให้กับเราขอบคุณครับขอบคุณครับอีกหนึ่งภาพที่ผมโดนผมก็เลยอยากจะฝากสื่อนะครับโดยเฉพาะสื่อสังคมออนไลน์ตรงนี้ ช่วยแพร่ช่วยประชาสัมพันธ์ฟ้องพี่น้องประชาชนเลยว่าผมตั้งใจทำการเมืองที่บริสุทธิ์การเมืองที่ไม่มีการซื้อสิทธิ์ขายเสียงกับพี่น้องประชาชนปทุมธานี แต่สิ่งที่ผมได้คือผมถูกทำลายป้ายหาเสียงขนาดนี้ นะครับ ต้นจากที่ผมถูกกรีดทีละป้ายทีละป้ายกรีดเป็นเส้นตรงเส้นเดียวผมก็ไม่ได้คิดอะไรนะครับ ผมขับรถทุกอาทิตย์นี่ผมต้องผ่านเส้นนี้กับทีมงานผมจะผ่านบ่อยทีมงานก็แจ้งผมมาเฮ้ยป้ายเราไม่ได้ถูกเพียงแค่กรีดทีละเส้นนะคราวนี้เริ่มกรีดหนักขึ้นเรื่อยๆแล้วเหมือนกับว่าเขาเจตนาจงใจที่จะทำลายป้ายหาเสียงของผมโดยเฉพาะจนทั้งพรุ่งนี้จะสมัครรับเลือกตั้งและผมก็ขอมาดูตรวจสอบว่าป้ายผมต้องทำเพิ่มมากน้อยแค่ไหนพอยิ่งมาเห็นสภาพป้ายปัจจุบันนี้โอ้โหอย่างที่ท่านเห็นนะ มันไม่ได้กรีดอย่างเดียวเลยมันกรีด1 2 3เลยนะครับเพราะฉะนั้นผมดูจากป้ายอย่างนี้เขาต้องกรีดไม่ต่ำกว่า3ครั้งทุกป้ายที่ผมโดนมาจากสภาพที่กรีดเป็นเส้นเดียวกลายเป็นสภาพร่องแร่งหมดทุกๆป้ายเลย นะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นผมถึงต้องวิงวอนนะครับว่าอย่าทำเลยมันไม่ได้เกิดประโยชน์หรอกคุณกรีดป้ายทำลายป้ายเขามันไม่มีอะไรหรอกแต่ถ้าประชาชนเขาชมชอบผู้สมัครคนนี้เขาไงเขาก็ต้องเลือกคุณจะทำลายป้ายเขาขนาดไหนถ้าพี่น้องประชาชนก็ชอบผมหรือชอบนโยบายของพรรคผมเขาก็ต้องเลือกอย่าได้ทำเป็นอันขาดครับโดยเฉพาะกับผู้สมัครท่านอื่นๆนะครับทุกป้ายมีราคามีค่าใช้จ่ายไม่มีประโยชน์ครับที่ท่านจะมาทำลายป้ายนะครับขอบคุณครับ